ทาเข้าทาเข้า นั่นแหละถูกต้อง เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับคุณมาร์ค <laughs> เหนื่อยไหมครับ เราขอสัมภาษณ์รู้สึกหน่อยนี่คือว่าที่ครูฝึกครับปีนี้ โดยมาร์คพิทักษ์การฟอร์เดชั่น คลิปนี้อย่าไปคิดอะไรมากมายครับถ่ายกันสนุกสนุกฮาฮาขำๆฮะ
อย่าลงเฟซนะ อย่าลงเฟซนะ
ไม่ลง ถ่ายไปดูลง YouTube ไปเฉย
โอเค
<laughs> เฟซมาให้ลงให้ลง YouTube บ้าไปแล้ว ขึ้นหน้าใหม่ครับ อ๋อแสงไม่ค่อยดีแสงไม่ค่อยดีโอเค เป็นไงครับตอนนี้ สีเย็นไหม
เฮ้ย
ไม่เย็นธรรมดานะ เดี๋ยว คลิปนี้ก็จะลงอะไรนะ YouTube ลง YouTube เสร็จปุ๊บก็จะมีการดูเกิดขึ้น ว่าที่ครูฝึกครับแต่งตัวอย่างกระจับกัง ใช่ไหมครับ <laughs> ดูวิธี นี่ดูวิรูดมีคอยให้ลูกกับไม้กระดาน นี่คือวิธีการรูดฮะ แน่นอนดูสภาพการแต่งตัวจับกังชัดเจนมาก นี่ ไอ้ยะ โอเคแค่นี้พอละ พอยังมาร์ค อ๋อถ่ายต่อใช่ป่ะ
อ๋อไม่ พอแล้ว
พอยัง
พอแล้ว
จริงอ่ะ ให้เอาอ่ะ
ใคร
<laughs>
น่านะไปครึ่งห้องอยู่แล้ว
ต้องมีวิดีโอช่วยพ่อ ต้องมีวิดีโอช่วย
เราบอกแล้วนะ จำเป็นนะจะครึ่งห้องแล้ว
เพราะ โอ้โห มันเพิ่งจะจุ่มสี3ทีพ่อ
อ๋อเหรอ อ๋อที่เหลือพี่เอทำไม่มีหลักฐานเลย
ไม่มี พอสนใจจะลง YouTube ป่ะนะครับ <laughs> เดี๋ยวเด็กกดไลค์กระฉูดเลยทีเนี้ย